วันนี้ผมมากับรถเก๋งอีโคคาร์ปีใหม่ๆ จะสวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้นะครับผมเอารถอีโคคาร์นะครับปีใหม่ๆนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะนะครับคันนี้ เป็น Toyota Yaris นะครับตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับ หนึ่งจุดสอง ไอ นะครับตัวนี้ สวยกริบเลยนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดราคาเลยก็แล้วกันนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายถูกมากนะขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับอ่านะครับ Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะครับเนี่ยมาพร้อมกับนะครับกระจังหน้านะครับ เนี่ยสีดำเงานะครับเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้เลย นะครับ โลโก้นะครับ Toyota นะครับกริปเลยนะครับมาพร้อมกับ ไฟหน้าสวยกริบเลยนะครับตัวนี้ไฟหน้านี่กริบกริบเลยนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ อ้าว มาดูนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นนะครับสีเทาสีเดียวกันกับตัวรถนะลงตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับตัดกับดำตรงนี้นะครับ มาพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะครับเนี่ยนะครับสไตล์ของเขานะครับตัวนี้จะมีว้าวแบบนี้นะสวยแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะครับกุญแจนะครับได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับเก๋งสี่ประตูคันนี้เนาะนะครับเป็นอีโคคาร์อีกต่างหากอ้าวมาชมนะครับด้านหลังของตัวรถคันนี้นะครับ อ่า เนี่ยนะครับผมชอบมากตรงที่ตาไฟด้านหลังของเขาเนี่ยครับจะมีว้าวแบบนี้นะครับกริบเลยนะครับ ตอนเหยียบเบรกเนี่ยสวยมากนะครับไฟจะขึ้นโชว์แบบสวยมากนะครับ อ่านะครับทะเบียนนะครับกไก่ยอยักษ์เจ็ดห้าสี่แปดราชบุรี คันนี้นะครับจะโอนให้เป็นจังหวัดอุบลนะครับโดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ รอบคันสวยกริบสีเดิมเป๊ะนะครับคันนี้บอกได้เลยนะครับอ้าวไปชมภายในของตัวรถคันนี้ว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ้าวผมพาชมนะครับภายในคันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวยกริบไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผ่านการใช้งานน้อยมาก นะครับเริ่มจากนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านนะนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะตัวนี้นะครับอ่า นะครับเครื่องเสียงนะครับระบบ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้นะครับเป๊ะเลยนะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์ปรับ manual สี่ speed นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายสะดวกสบาย ประหยัดน้ำมันมากเพราะคันนี้ทดลองขับกับมือนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับลายตัดกันกับสีดำตัวนี้สวยลงตัวเป๊ะเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับที่ชาร์จแบต นะครับโทรศัพท์เราก็มีให้ นะครับครบเซตเลยนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับเอาไปชมนะครับว่าข้างหลังเนี่ยเบาะของเขาสวยไหมนะครับหรือกว้างประมาณเท่าไหร่นะครับไปดูกันนะครับผมอ้าวมาชมนะครับด้านหลังเนาะนะครับของคันนี้นะครับด้านหลังกว้างขวางมากนะครับดูนะครับหัวไม่ติดนะ นั่งสบายนะครับขาเนี่ยเหยียดได้เลยนะครับสะดวกมากนะครับเป๊ะเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีแต่ตัวนี้นิดเดียวเองนะครับที่ค้ำ แขนของคนคนขับนะครับที่ใส่ของนะครับตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ถือว่า กว้างนะครับกว้างมากนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับอ้าวไปชมห้องเครื่องกันนะครับว่าห้องเครื่องของเขานะครับปียี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ อ้าวเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับคันนี้นะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้ครับ กริปมากนะครับบอกได้เลยนะครับ หนึ่งจุดสอง ไอ เนาะนะครับกริปเลยนะครับบอกได้เลยนะครับคันนี้ นะครับได้ครบเซตเลยนะครับถึงจะตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับมาดูคันหน้านะครับความเดิมของเขานะครับคันหน้าเป็นคันเดิมนะครับนะครับไม่ล้มไม่เอียงไม่มีรอยย่นแสดงได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับรูกลมต้องกลมนะครับรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับเลขรหัสอยู่ครบนะครับดูฝากระโปรงนะครับน็อตนะครับไม่ขยับนะครับสวยกริบเลยนะครับมอกยังอยู่ครบเซตนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้นะครับราคาก็คุ้มนะครับประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับคันนี้ อ้าวนะครับแจ้งโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรโมชั่นของบริษัท SOMYONG CARCENTER ก็ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้กับลูกค้านะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เราจะโอนให้เป็นนะครับจังหวัดอุบลโดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะเรามีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วไทยจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสนใจโทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้านะครับเบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นคันไหนนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ